นางขุชชุตตรา สาวพิการหลังค่อม นางขุชชุตตราเป็นลูกสาวของแม่นมในเรือนของโฆสกเศรษฐีณกรุงโกสัมพี นางเป็นหญิงพิการหลังค่อมมาตั้งแต่กำเนิด ต่อมาท่านเศรษฐีได้รับ นางสามาวดี บุตรีของเพื่อน ผู้ซึ่งได้กลายเป็นหญิงกำพร้าให้เข้ามาอยู่ในฐานะธิดาของตนแล้ว ท่านโฆสกเศรษฐีได้มอบหญิง500คนให้เป็นบริวารของนางอีกด้วย และ นางขุชชุตตรา ก็ได้เป็นหนึ่งในบริวารเหล่านั้น ต่อมา นางสามาวดีได้รับการอภิเษกเป็นพระมเหสีของพระเจ้าอุเทนแห่งเมืองโกสัมพี ซึ่งหญิงบริวารทั้งหมดก็ได้ติดตามไปรับใช้พระนางในพระราชนิเวศ พระเจ้าอุเทน ได้พระราชทานทรัพย์8 กหาปณะทุกวัน ให้กับนางขุชชุตตราเพื่อจัดซื้อดอกไม้ ให้กับ พระนางสามาวดีทุกวัน ที่เมืองโกสัมพีได้มีการสร้างวัดถวาย แด่องค์พระศาสดาเนื่องจากท่านเศรษฐีทั้งสามคนนั้นเป็นสหาย ต่างก็มีศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนาได้ฟังธรรมเทศนาจนบรรลุเป็นพระโสดาบันด้วยกัน ครั้งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมายังเมืองโกสัมพี โดยมีพระอานนท์เสด็จตามมาด้วย พระพุทธองค์ประทับณอารามของเศรษฐีทั้งสามหรือวัดที่ท่านเศรษฐีทั้งสามได้สร้างไว้ โดยพระองค์จะเสด็จไปเสวยภัตตาหาร ที่บ้านของท่านเศรษฐีทั้งสาม โดยการ ผลัดเปลี่ยนไปตามวาระ ตามที่ท่านเศรษฐีได้กราบทูลอาราธนา วันหนึ่ง นายสุมนะได้โอกาสขอท่านเศรษฐีเพื่อกราบทูลอาราธนาพระบรมศาสดาไปเสวยภัตตาหารที่บ้านของตน เมื่อเศรษฐีอนุญาต จึงกราบทูลขออาราธนาพระบรมศาสดา พระพุทธองค์ ทรงรับ นายสุมนละ ก็ได้จัดตกแต่งเสนาสนะและภัตตาหารเตรียมรอ ขณะที่เขากำลังจัดเตรียมการอยู่นั้น นางคุชุตราก็มาถึง นายสุมนะจึงกล่าวเธอว่าวันนี้ขอให้รออยู่ก่อน เพราะตนได้กราบทูลอาราธนาพระบรมศาสดามาเสวยภัตตาหารที่บ้าน และขอให้นางช่วยเหลือในการจัดภัตตาหารด้วย เมื่อเสร็จแล้วจึงค่อยรับดอกไม้กลับไป นางเองก็ยินดี เมื่อพระพุทธองค์ เสร็จภัตกิจแล้ว พระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมเทศนาอนุโมทนา นางขุชชุตตราได้มีโอกาสฟังธรรมเทศนานี้ด้วย ในขณะที่ฟังนางส่งกระแสจิตไปตามพระธรรมเทศนา เมื่อจบลงนางบรรลุโสดาปัตติผล ตามปกติในวันอื่นๆที่แล้วมา นางจะซื้อดอกไม้เพียง4 กหาปณะและก็เก็บไว้เอง4 กหาปณะ แต่วันนี้นางซื้อดอกไม้ทั้งหมด ด้วยเงิน8 กหาปณะ พระนางสามาวดีเห็นว่าวันนี้ทำไมได้ดอกไม้มามากกว่าทุกๆวัน จึงถามนางขึ้นว่า ทำไมวันนี้เจ้าได้ดอกไม้มามากกว่าปกติ นางขุชชุตตราก็ได้บอก ตามความเป็นจริงว่า เมื่อก่อนได้ยักยอกเงินไว้เพื่อตนเองครึ่งหนึ่ง แต่วันนี้ หลังจากได้ฟังพระธรรมเทศนา จากพระบรมศาสดา จนบรรลุ อมตะธรรมแล้วเห็นว่าการทำเช่นนั้น ไม่ควร จึงซื้อดอกไม้ด้วยเงินทั้งหมด8 กหาปณะ เมื่อพระนางได้ รับฟังเช่นนั้นพระนางก็ไม่ได้กล่าวติเตียนต่อนางเลยแม้แต่นิดเดียว กลับขอให้นางแสดงธรรมที่ได้ฟังมาจากพระบรมศาสดาให้ตนและบริวารอื่นๆได้ฟังบ้าง ซึ่งนางขุชชุตตราก็รับ และยินดีเป็นอย่างยิ่ง นางจึงกลับเข้าไปอาบน้ำชำระร่างกาย แต่งตัวให้พอสมควรแก่ฐานะ แล้วขึ้นนั่งอาสนะที่สูงกว่าหญิงทั้งปวง แสดงธรรมตามลำดับที่ตนได้ฟังมาจากพระบรมศาสดา เมื่อจบลง หญิงเหล่านั้นทั้งหมดโดยมีพระนาง สามาวดีเป็นหัวหน้า ก็ได้บรรลุ พระโสดาบันพร้อมๆกัน หลังจากนั้น นางขุชชุตตราก็ได้รับการยกฐานะ จากนางทาสีให้ดำรงอยู่ในฐานะมารดาและอาจารย์ ของพระนางสามาวดี และหญิงบริวารเหล่านั้น หน้าที่ของนางคือ เข้าไปรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระบรมศาสดาแล้วนำมาแสดงให้พระนางกับบริวารฟัง นางขุชชุตตรากระทำเช่นนั้นจนนางเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในพระไตรปิฎก